สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเป่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนวานิดา เรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เคยเป็นลานประหารมาก่อน แล้วก็มีเรื่องเล่าของหญิงสาวที่ชื่อว่าวานิดา ถูกฆาตกรรมตัดหัวในห้องเรียน หากใครได้เจอหัวของวานิดาที่ใต้โต๊ะ จะต้องหาหัวให้เจอภายในสองวันไม่งั้นจะต้องตาย จนวันหนึ่งสาวหมวยอย่างมนัสวีที่ชื่นชอบเรื่องผีมากได้มาเจอกับตัวเอง และแถมยังต้องเสียเพื่อนที่เธอรักไปอีก มนัสวีจะตามหาหัวของวานิดาเจอไหม และใครเป็นคนฆ่าวานิดา เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง สาวแว่นหน้ามนคนน่ารักคนนี้เธอชื่อว่ามนัสวี หรือว่าวี เธอนั่งอ่านเรื่องผีอยู่คนเดียวเงียบๆ เพื่อนก็ลุกกลับบ้านกันไปหมดแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย อยู่ๆกรกนกเพื่อนสนิทของเธอก็เรียกแล้วก็บอกว่าเขาเจอลานประหารที่เคยคุยกันไว้แล้ว แถมยังชวนวีไปดูอีก วีก็ไม่ปฏิเสธเลยสักนิด ตามไปดูทันที และทั้งสองคนก็พากันเดินไปถึงที่ที่หนึ่งในโรงเรียน ที่มีต้นไทรเหมือนกับในรูปเป๊ะๆ วีก็ตื่นเต้นใหญ่ที่โรงเรียนเคยเป็นลานประหารมาก่อน ตรงตามที่เขาลือกัน และทั้งสองคนก็ชวนกันถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน และที่ทั้งสองคนนี้มาสนิทกันได้ก็เพราะว่าทั้งคู่ชอบเรื่องลี้ลับเหมือนกัน ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง งานอดิเรกที่ชอบทำก็คือหาเรื่องผีกับตำนานในโรงเรียน ว่างจริงๆ ไม่รู้ว่าเรียนจะตั้งใจแบบนี้ไหม หลังจากนั้นวีกับกนกก็พากันกลับมานั่งทำงานที่บ้านของวี ระหว่างที่ทำการบ้านกนกก็ไม่รอช้า หาข้อมูลเรื่องลี้ลับในโรงเรียนต่อ จนไปเจอเรื่องของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อวานิดาถูกฆ่าตัดคอเอาหัวไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะ แล้วก็ไม่มีใครเจอหัวของวานิดาอีกเลย และหลังจากนั้นใครที่เจอหัวของวานิดามองลอดมาจากใต้โต๊ะ และถ้าหาหัววานิดาไม่เจอภายในสองวันจะต้องมีอันเป็นไป วีก็ไม่เชื่อเพราะว่าเรื่องมันดูเวอร์มาก แต่อยู่ๆกนกก็นิ่งไปเหมือนคนช็อกไปเลย วีเห็นก็เลยรีบถามว่าเป็นอะไร กนกก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนกลับบ้านที่เขาขึ้นไปเอาการบ้านภาษาอังกฤษคนเดียว อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากโต๊ะโต๊ะหนึ่ง เขาก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปดู โต๊ะนั้นก็โยกไปโยกมาเหมือนมีคนเขย่า แต่พอเธอเข้าไปใกล้ๆ ยังเล่าไม่ทันจบแม่ของวีก็เปิดประตูมาทำเอาทั้งสองคนสะดุ้งเป็นจิงโจ้เลย และกนกก็ขอตัวกลับบ้านก่อน วันต่อมาที่โรงเรียนวีมาถึงก็ไม่เจอกนก ก็เลยถามเพื่อนตรงนั้น เพื่อนก็บอกว่ายังไม่เห็นว่ากนกมาเลย วีก็เลยกดโทรไปหากนกแต่ก็ไม่มีใครรับสาย และกนกก็ไม่มาเรียน ระหว่างที่วีนั่งเรียนอยู่โต๊ะของกนกที่ไม่มีใครนั่ง ก็กระแทกเก้าอี้วีไม่หยุดจนวีหงุดหงิดหันไปบอกว่าอย่าเตะโต๊ะเล่น แต่พอหันไปเท่านั้นแหละก็ไม่มีใครเลยทำเอาวีงงเป็นไก่ตาแตก หลังเลิกเรียนครูก็เข้ามาถามหากนกกับวีว่ากนกหายไปไหนไม่มาเรียน วีก็พยายามกดโทรหากนกต่อ และสุดท้ายกนกก็รับสายก็บอกว่าเขาไม่สบาย ระหว่างคุยโทรศัพท์อยู่อยู่วีดันทำปากกาตกลงไปที่พื้น พอก้มลงไปเก็บเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ ก็เจอหัวคนอยู่ในลิ้นชักมองมาที่วี วีตกใจแทบช็อกกรีดลั่นห้องแล้วภาพก็ตัดไป วันต่อมาวีมายืนล้างหน้าล้างตาอยู่คนเดียวเอาแต่นึกถึงภาพที่เห็นหัวจนติดตาไปหมดสักพักกนกก็ส่งข้อความมาบอกวีว่าเขามีเรื่องจะคุยด้วยวีก็เลยกดโทรกลับไปหาทันทีแต่อยู่ๆกระจกข้างหลังวีก็แตกลั่นดังเพี้ยวีก็ตกใจรีบหันกลับไปดูแล้วก็มีคนรับสายพอดีวีถามกนกว่าไม่สบายอีกแล้วหรอทำไมถึงไม่มาเรียนแล้ววีก็ต้องตกใจกว่ากระจกแตกเพราะว่าปลายสายเป็นแม่ของกนกบอกกับวีว่ากนกตายแล้วและหลังจากนั้นครูก็เข้ามาบอกข่าวร้ายให้เพื่อนๆในห้องฟังว่ากนกขับรถมอไซค์คว่ำตายวีถึงกับร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วก็เอาแต่นึกถึงเรื่องของวนิดาที่บอกว่าถ้าเห็นวนิดาแล้วหาหัวไม่เจอจะต้องตายในสองวันตอนเย็นหลังเลิกเรียนวีก็กลับเข้ามาในห้องเรียนรื้อของจากทุกใต้โต๊ะด้วยอารมณ์ที่โมโหทันใดนั้นเองพอวีมองไปที่โต๊ะข้างหน้าก็เห็นเหมือนมีผมคนโผล่ออกมาจากใต้โต๊ะแต่พอวีกำลังจะเดินเข้าไปใกล้ๆครูก็เข้ามาจับตัววีไว้ทำเอาวีสะดุ้งเป็นหมูโดนน้ำร้อนลวกเลยหลังจากนั้นครูก็เรียกวีเข้ามาคุยในห้องวีบอกว่าเธอมาหาของแต่ครูก็ไม่เชื่อบอกว่ามารื้อของกระจายแบบนี้ใครเห็นจะคิดว่ามาขโมยของเอาแล้วก็พยายามบอกให้วีพูดออกมาว่ากำลังทำอะไรอยู่วีก็เลยตัดสินใจถามครูไปว่าโรงเรียนเราเคยมีนักเรียนที่ชื่อวนิดาไหมครูได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับนิ่งไปเลยแล้วก็บอกว่าเรื่องที่ลือกันในเน็ตวนิดาเคยเรียนที่นี่จริงๆแล้วก็ตายในโรงเรียนนี้จริงครูเคยสอนวนิดาด้วยแต่ครูไม่เชื่อเรื่องคำสาปมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพราะไม่เห็นมีใครตายในโรงเรียนอีกเลยวีก็เลยถามเรื่องที่กนกตายครูก็บอกว่ากนกตายเพราะอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับวนิดาและครูก็ปลอบวีว่าเขาเข้าใจว่าวีเสียใจที่เพื่อนตายอยู่แต่ถ้าจะมาหมกมุ่นเรื่องนี้มันไม่ช่วยอะไรเลยกนกคงไม่อยากเห็นวีเป็นแบบนี้แล้วครูก็บอกให้วีกลับบ้านได้แล้ววีก็ยังไม่หยุดถามครูว่าครูคิดว่าผีมีจริงไหมครูก็บอกว่าเขาเชื่อแต่ถ้าผีวนิดามีจริงวนิดาก็แค้นใครไม่เป็นหรอกที่บ้านของวีแม่วีเข้ามาหาเพราะเห็นวีเงียบผิดปกติแต่วีก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรทันใดนั้นเองแม่ก็ไปเห็นแผลที่คอของวีเป็นรอยยาวมีเลือดออกด้วยวีก็ตกใจใหญ่ว่าแผลมาจากไหนที่โรงเรียนวีก็เอาแต่นั่งเหม่อไม่เป็นอันเรียนเลยจนโดนครูเรียกออกไปทำโจทย์ให้เพื่อนดูแต่พอเดินออกไปอยู่ๆในห้องก็ไม่มีใครเหลืออยู่เลยวีค่อยๆหันหลังกลับมาดูโต๊ะที่ว่างเปล่าแต่พอหันกลับไปก็ไปเจอนักเรียนหญิงไม่มีหัวยืนเขียนกระดานว่าช่วยด้วยแล้วก็หายไปวียืนอ่านแล้วก็ทำหน้าสงสัยทันใดนั้นเองแม่ก็เข้ามาหาใช่แล้วทั้งหมดนี้คือวีฝันไปนั่นเองพอวีตื่นขึ้นมาก็เอาแต่นั่งดูเรื่องของวานิดาเพราะอยากรู้ว่าวานิดาต้องการอะไรจากเธอวีก็เลย search หาวิธีการเล่นผีถ้วยแก้วไม่รอช้าก็ไปหยิบอุปกรณ์มาวาดกระดานทันทีวาดเสร็จก็หอบข้าวหอบของวิ่งไปที่โรงเรียนวีเข้าไปในห้องเรียนเตรียมตั้งโต๊ะวางกระดานจุดธูปทำพิธีเรียกวานิดาให้เข้ามาอยู่ในแก้วแล้วก็บอกว่าถ้ามาแล้วให้ไปที่คำว่าใช่อยู่ๆก็มีมืออีกมือมาจับแก้วกับวีแล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าใช่วีก็ถามต่อว่าต้องการจะให้เธอช่วยอะไรแก้วก็เลื่อนไปที่คำว่าหาหัวแล้วก็บอกว่าให้ตามไป วียังสงสัยไม่ทันเสร็จเลยว่าตามไปไหน อยู่ๆประตูก็ดังปึงปังปึงปัง แล้ววีก็เห็นภาพเด็กนักเรียนสามคนพากันเข้ามาล่าท้าผี มาเล่นผีถ้วยแก้วกันในห้องเรียน และเด็กนักเรียนกลุ่มนี้หนึ่งในนั้นก็คือวานิดานั่นเอง พวกเขาพากันมาหาวิญญาณของเพชฌฆาต อยู่ๆแก้วที่เล่นก็วิ่งไปวิ่งมาทุกคนก็โวยวายกลัวกันเสียงดังกันใหญ่ ทันใดนั้นเองลุงยามก็เดินเข้ามา แล้วก็ไล่ทุกคนกลับบ้านไป พวกวานิดาก็โกหกว่าเขาลืมของไว้เลยมาเก็บของกัน วานิดารีบเอาอุปกรณ์เล่นผีถ้วยแก้วเก็บใส่กระเป๋า แต่แก้วก็ดันหล่นแตก อยู่ๆลุงยามก็ทำท่าแปลกๆล้มลงไปที่พื้น ก่อนที่ลุงจะลุกขึ้นมาแล้วหลับตาค่อยๆหยิบมีดออกมาจากกระเป๋ากางเกง พอวานิดาเข้าไปใกล้ๆลุงก็จับวานิดามาตัดคอเลย แล้วก็เดินหิ้วหัววานิดาออกไปโหดร้ายจริงๆ ร่างวานิดาที่นอนอยู่นิ่งๆอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาชี้ให้วีตามไปหาหัวให้เธอ วีก็รีบวิ่งตามลุงออกไปล้มลุกคลุกคลานอยู่แบบนั้น จนเห็นลุงเดินเข้าไปในห้องเก็บของ วีก็รีบวิ่งไปที่หน้าห้องแต่ดันมีกุญแจล็อกไว้ วีก็เลยใช้ที่ขุดดินกระแทกให้หลุด และพอเข้าไปในห้องได้ก็เป็นห้องเก็บของเงียบๆ วังเวงวังเวง เปิดไฟก็ไม่ติด มีแต่โต๊ะเก้าอี้เก่าๆกองเต็มไปหมด วีเดินเข้าไปที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งพอส่องเข้าไปที่ใต้โต๊ะก็เจอห่อผ้าห่อหนึ่ง เปิดออกมาก็เจอหัวของวานิดาจริงๆ วีก็พยายามดึงหัววานิดาออกมา เอาหัววานิดามากอดไว้แล้วก็สวดมนต์ แล้วก็มีเสียงร้องไห้ออกมาจากหัววานิดาด้วย วีก็พยายามรวบรวมความกล้าสวดไปต่อ อยู่ๆก็มีเพชฌฆาตออกมายืนลำดาบอยู่ด้านหลังวี วีก็ยังสวดไม่หยุด และทุกอย่างก็เงียบลงไป วีก็นั่งร้องไห้ใหญ่ หลังจากนั้นวีก็เอาหัววานิดามาฝังไว้ที่ใต้ต้นไทร แล้วก็จุดธูปขอขมาที่ลานประหาร วีหยิบโทรศัพท์ออกมาดูแม่โทรเข้ามาเป็นสิบสิบสายไม่ได้รับเลย พอวีกลับมาบ้าน แม่ก็บ่นใหญ่แล้ววีก็เข้าไปกอดขอโทษแม่ บอกว่าเพื่อนเขามีปัญหาก็เลยออกไปช่วยเพื่อน แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร และอยู่ๆแม่ก็ทักวีว่าพาใครมาด้วย วีก็งงใหญ่ว่าเธอพาใครมาเพราะเธอมาคนเดียว อยู่ๆแก้วที่วีเอาไปเล่นผีถ้วยแก้วก็เลื่อนลงมาตกแตกเอง และอยู่ๆแม่ก็ก้มลงไปนอนที่พื้น วีก็เลยนึกถึงเรื่องที่วานิดาเจอ พ่อก็รีบเข้าไปดูแม่ วีตะโกนเรียกให้พ่อออกมาแต่ก็ไม่ทันแล้ว แม่ใช้มีดแทงพ่อ แล้วแม่ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาหาวี ไล่จับวีแล้วก็ลำเหมือนเพชฌฆาต ตัดคอวีเหมือนที่วานิดาโดน แล้วหัวของวีก็โดนเอามาไว้แทนที่วานิดาอีกด้วย วานิดาได้หัวกลับมาใส่คืนแล้วก็บอกขอบคุณวี ก่อนจะเดินจากไปแบบเลือดเย็น จบลงไปแล้วสำหรับเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนวานิดา เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย